นั้นคนเข้าไปจะทำเดี๋ยว ที่รักก็รับมา
เร็ว ไปทุกคนเรามาอยู่ที่กิจกรรมที่2แล้วนะวันนี้ช่องฟีกแล้วเนาะวันนี้เรามาอยู่ที่กิจกรรมที่2เนาะก็คือการเลือกตั้งเนาะมาดูกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะจ๊ะในการเลือกตั้งของโรงเรียนเรา
ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตั้งใจฟังวิธีการง่ายมากเลยนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นขอให้พวกเรานั่งอย่างเป็นระเบียบ
ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเป็นคำถามง่ายๆไม่ยุ่งยาก พี่จะบอกว่า เครื่องข้างหลังพี่ที่มาใช้ในการเลือกตั้งตอนนี้ ชื่อเครื่องว่าอะไรภาษาไทยและภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร อันดับแรกครับ จะม.4 แล้วปวช 1พร้อมไม่พร้อม ใจเย็นๆครับปวช 1พร้อมไม่พร้อม ไม่ฆ่ากันนะครับ ใจเย็นๆนะครับคนเรารักกันนะ ครับปวช 2ครับพร้อมไม่พร้อมครับปวช 3พี่ใหญ่เราคิดว่าปวช 3ต้องมีเสียงแน่นหนาและสามารถได้ยินมาถึงด้านหน้า จริงไหมครับ
ชสามไม่อยู่
จริงไหม ทดสอบปวช 3พร้อมไม่พร้อม
ไม่อยู่
อะไรนะครับ อ๋อปวช 3ฝึกงานโอ้ขอโทษทีครับไม่ทราบจริงๆเอางั้นเอางี้แล้วกันครับปวชครับ
ชอบโบะ
ปวชยกมือให้พี่ดูหน่อยว่าอยู่ตรงไหนครับ หมดเลยปวช
ใช่ครับ
นี่ปวชฟังพี่นะครับ ทำให้น้องมันดู เสียงดังแค่ไหนให้น้องม.1เขารู้ว่าเราของจริง
เป็นอะไร
โอเคไหมครับ
ไม่ใช่ กูก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิม
ปวช พร้อมไม่พร้อม เห็นไหมม.1มันจบแล้วนะ ต้องเคารพรุ่นพี่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมีการเลือกลงคะแนนทุกคนครับเดี๋ยวเราจะให้ทางอาจารย์เปิดคูหา
อะไรวะ
ครับท่านผอ.มาแล้วกลับ
เลย
ปรบมือท่านผอ.เลยครับ ท่านประธานงานของเราครับ
ทำไมเล่นแรงจังวะ
ในทุกๆระดับชั้นเลยนะคะ จะมีใบรายชื่อจากพี่ๆสภานักเรียนนะคะนำไปให้ เด็กๆเซ็นลงชื่อกันนะคะ
พี่เหรอ พี่เหรอ พี่แพ้ป่ะ
ทุกคนการเลือกตั้งปีนี้คือไม่ได้อะไรเลย ก็คือเลือกเสร็จก็คือเสร็จเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาใช้เป็นดิจิตอลเนาะคือเราก็จะไม่ได้มานั่งแบบว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเย่อะไรประมาณนั้นเนาะก็คือว่า เป็นเขาเรียกไงนะมันเป็นดิจิตอลเนาะก็เลยไม่มีอะไร คลิปนี้ก็จบไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ผู้ชายเจ้าชู้